นายคำนูณ สิทธิสมาน สมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่า รัฐธรรมนูญ สิบสาม ฉบับ สาม กลุ่ม เก้า ประเด็น ใช้เวลาสแกนร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม สิบสาม ฉบับ จาก สาม กลุ่มพรรคการเมืองคือ พรรคพลังประชารัฐ หนึ่ง ฉบับ พรรคเพื่อไทย สี่ ฉบับ และพรรคร่วมรัฐบาล สาม พรรค แปด ฉบับ ในมุมมองของผมขอจำแนกเป็น เก้า ประเด็นกระจายอยู่ในร่างทั้ง สิบสาม ฉบับ หนึ่ง เปลี่ยนแปลงระบบเลือกตั้งสสเป็นระบบบัตรสองใบ สี่ร้อยต่อหนึ่งร้อย คู่ขนานตามแบบรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ สอง ตัดบทลงโทษรุนแรงต่อนักการเมืองและข้าราชการประจำที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการใช้งบประมาณแผ่นดิน โดยแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ที่เพิ่งมีเป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ สาม ยกเลิกอำนาจสวร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี และขยายที่มาของนายกรัฐมนตรีไม่ให้จำกัดอยู่เฉพาะที่แต่ละพรรคเสนอชื่อในวันเลือกตั้งเท่านั้น โดยให้มาจากสสด้วย สี่ เปลี่ยนแปลงวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยยกเลิกเงื่อนไขสว หนึ่งทับสาม ในวาระ หนึ่ง สาม และสสฝ่ายค้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในวาระ สาม ห้า เปลี่ยนแปลงบทบัญญัติที่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ หก ยกระดับหมวดสิทธิเสรีภาพของประชาชนและหน้าที่ของรัฐ เจ็ด ปรับแก้กระบวนการกล่าวโทษปปช แปด ยกระดับหมวดการปกครองท้องถิ่น และ เก้า และ เก้า ป้องกันการรัฐประหาร ยกเลิกบทบัญญัตินิรโทษกรรม คสช พอสรุปภาพรวมได้ดังนี้ สมนาคุณพรรคใหญ่ ประเด็นหนึ่ง ถอดปลั๊กรัฐธรรมนูญปราบโกง ประเด็นสอง ปิดสวิตช์สว ประเด็นสาม เชื่อว่าเป้าหมายหวังผลเต็มร้อยคือสมนาคุณพรรคใหญ่ ประเด็นหนึ่ง ถอดปลั๊กรัฐธรรมนูญปราบโกง ประเด็นสอง จะเห็นได้ว่าสองเป้าหมายนี้อยู่ในร่างของพรรคพลังประชารัฐ พรรคแกนนำรัฐบาลที่มัดรวมกันเข้าเป็นร่างเดียวร่วมกับประเด็นอื่นๆ คือประเด็นห้า เปลี่ยนแปลงบทบัญญัติที่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ และประเด็นหก ยกระดับหมวดสิทธิเสรีภาพของประชาชนและหน้าที่ของรัฐ เป็นร่างที่มีโอกาสผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภามากที่สุด เพราะประเด็นที่หนึ่ง เปลี่ยนแปลงระบบเลือกตั้งสสเป็นระบบบัตรสองใบสี่ร้อยต่อหนึ่งร้อยคู่ขนาน ตามแบบรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ มีอยู่ในร่างของทุกกลุ่ม และแม้ประเด็นที่สอง ตัดบทลงโทษรุนแรงต่อนักการเมืองและข้าราชการประจำที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการใช้งบประมาณแผ่นดิน โดยแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ที่เพิ่งมีเป็นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ ที่จะเสนอโดยพรรคพลังประชารัฐเท่านั้น แต่เชื่อว่าลึกๆแล้วนักการเมืองแทบทุกพรรคเห็นด้วย และถ้าเราเชื่อมโยงทั้งสองประเด็นนี้เข้ากับสถานการณ์การเมืองที่เป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเงื่อนเวลาที่เหลืออีกไม่เกินสองปีของรัฐบาลจะอยู่ครบเทอม การเตรียมรับมือการเลือกตั้งของทุกพรรครวมทั้งการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคในพรรคพลังประชารัฐจะเข้าใจภาพรวมของการเมืองในอนาคตไม่ยาก และเข้าใจได้ไม่ยากเช่นกันว่าเหตุใดพรรคพลังประชารัฐจึงผลักดันเต็มที่ ส่วนประเด็น สาม ยกเลิกอำนาจสวร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีและขยายที่มาของนายกรัฐมนตรี ไม่ให้จำกัดอยู่เฉพาะที่แต่ละพรรคเสนอชื่อในวันเลือกตั้งเท่านั้น โดยให้มาจากสสด้วย และ สี่ ประเด็นปิดสวิตช์สวแม้ไม่อาจหวังผลได้เพราะยากจะได้เสียงสนับสนุนตามเกณฑ์จากสวแต่ก็เป็นประเด็นที่ต้องเสนอไว้เพื่อรักษาวาทกรรมประชาธิปไตย ประเด็นที่ หก ยกระดับหมวดสิทธิเสรีภาพของประชาชนและหน้าที่ของรัฐ และประเด็น แปด ยกระดับหมวดการปกครองท้องถิ่น มีไว้เพื่อชี้แจงแสดงเหตุผลว่าเป้าหมายการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้คือเพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อนักการเมือง นายคำนูณกล่าวว่าตั้งใจจะอภิปรายตามแนวนี้แต่จะได้มากน้อยแค่ไหนไม่แน่ใจ เพราะเวลาที่ได้มาจำกัดมาก ส่วนจะลงมติอย่างไรนั้นจุดจุดจุด แต่ที่แน่นอนที่สุดคือประเด็นตัดอำนาจสวร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี ผมแสดงเจตนารมณ์ต่อสาธารณะมาตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเห็นด้วย และเคยโหวตเห็นด้วยไปครั้งหนึ่งแล้วแม้จะไม่เป็นผล ณ วันนี้ไม่มีเหตุผลที่จะเห็นต่างไปจากเดิม ร่างใดเสนอตัดมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ผมลงมติเห็นชอบให้แน่นอนครับ ประเด็นที่ชัดเจนนอกจากนี้ ผมยังไม่เห็นด้วยกับการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ที่เป็นการถอดปลั๊กรัฐธรรมนูญปราบโกง แต่ไม่สามารถแยกลงมติเฉพาะประเด็นนี้ได้ เพราะเป็นประเด็นที่ถูกมัดรวมอยู่ในร่างของพรรคพลังประชารัฐ เรื่องของระบบเลือกตั้งโดยพื้นฐานแล้วไม่เห็นด้วยกับระบบบัตรสองใบสี่ร้อยต่อหนึ่งร้อยแบบคู่ขนานหรือ เอ็ม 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 ที่มีสองกฎเอื้อพรรคใหญ่ตามแบบรัฐธรรมนูญ สองร้อยสี่สิบ เพราะก่อให้เกิดวิกฤตใหญ่มาแล้วเป็นแบบผูกขาดการเมืองไว้กับพรรคใหญ่กลุ่มทุนและนักการเมืองอาชีพตัดหนทางพรรคทางเลือกแต่การจะคงระบบบัตรใบเดียวตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ นับคะแนนแบบการเลือกตั้ง สองห้าหกสอง ก็เป็นปัญหาเช่นกัน ทางที่ควรจะเป็นคือใช้บัตรสองใบในระบบสัดส่วนผสมกับ เอ็ม เอ็ม พี ตามที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณเคยยกร่างไว้ปี สอง ห้าห้าแปด และผมเป็นหนึ่งในกรรมาธิการยกร่างชุดนั้นด้วยแต่ไม่มีร่างใดของกลุ่มใดเสนอจะลงมติอย่างไรในสองประเด็นนี้ขอตัดสินใจอีกครั้งรวมทั้งประเด็นอื่นๆทั้งประเด็นยกสิทธิเสรีภาพของประชาชนและหน้าที่ของรัฐที่อยู่ในร่างของทั้งสามกลุ่มและประเด็นปรับแก้กระบวนการกล่าวโทษปปช.ต้องขอพิจารณาลงรายละเอียดอีกครั้งรวมทั้งฟังคำชี้แจงของผู้เสนอร่างเพื่อความชัดเจนวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสี่ ได้รู้กันครับคำนูณสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภา ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ